ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ พอลลี่พบรจนากำลังวิ่งมาเกือบจะชนตนเลยทีเดียว หล่อนจึงคว้าข้อมือนั้นเอาไว้ เกิดอะไรขึ้นหรือคุณแพท รจนาหยุดวิ่ง หล่อนเงยหน้ามองคนตรงหน้าอย่างอับอาย ก่อนจะส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ หล่อนถามกลับไป พอดีเราสองคนทำงานเสร็จแล้ว จะขอรับค่าจ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามาให้คุณ หล่อนเดินเร็วๆเข้าห้องไปด้วยหัวใจเต้นโครมคราม ก่อนจะหยิบเงินแล้วเดินกลับมาหาพอลลี่ พร้อมกับส่งให้โดยไม่ยอมสบตาด้วยเลย ฉันกลับก่อนนะคะ ค่ะ พอลลี่เดินจากไปแล้ว หล่อนเดินเหมือนคนหมดแรงกลับไปที่ห้อง ซันนี่ไม่เพียงแต่จูบหล่อนหรอก แต่เขาได้ทำลายความเป็นกุลสตรีของหล่อนจนหมด แล้วใจเจ้ากรรมก็เกิดไปชอบเขาเสียด้วย นี่หล่อนเป็นบ้าไปแล้วหรือ หล่อนชอบเขาหรือ ทั้งที่รู้ว่าคนอย่างเขาไม่จริงจังกับผู้หญิงคนไหนแน่นอน หญิงสาวผลักประตูเข้าห้อง หล่อนเปิดตู้เสื้อผ้าคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะไปจากที่นี่ เพราะถ้าขืนอยู่หล่อนคงได้กลายเป็นเครื่องเล่นของเขาแน่ๆ หญิงสาวคว้ากระเป๋า และหยิบเสื้อผ้าโยนใส่อย่างไม่ปราณีปราศัย ประตูห้องถูกเคาะ และเปิดเข้ามาในเวลาต่อมา หล่อนไม่ได้หันไปมอง เพราะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าต้องเป็นเขาแน่นอน ซันนี่มองหล่อนด้วยสายตาโกรธ นั่นคุณทำอะไร เขายังถามหล่อนด้วยเสียงไม่พอใจ หล่อนไม่ได้มองเขานอกจากบอกกับเขาว่า ฉันจะไปจากที่นี่ค่ะ ทำไมต้องไป หล่อนอยากจะพูดว่าเขาจูบหล่อน แต่หล่อนก็ไม่กล้าบอกนอกจากจะบอกเขาว่า ฉันคิดว่าฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว เพราะอะไร ถ้าแค่เรื่องจูบคุณไม่ชอบก็บอกผมได้นี่ ผมไม่ทำก็ได้ หล่อนเม้มปากแน่นก่อนจะเงยหน้ามองเขาตรงๆ มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกค่ะ งั้นอะไร แววตาของเขาที่จับจ้องมายังหล่อนนั้นจริงจัง และหล่อนก็หวั่นเกรงเหลือเกิน ว่ายังไงล่ะ ทำไมคุณไม่ยอมตอบผม หล่อนเหลือบตามองเขานิ่งก่อนจะเดินกลับไปที่ตู้เสื้อผ้า เพื่อหยิบข้าวของของหล่อนใส่ลงไป ชายหนุ่มสาวเท้ายาวๆมาหยุดลงตรงหน้าของหล่อน และคว้าข้อมือนั้นเอาไว้แน่น ตาต่อตาสบกันนิ่งนานทีเดียว ผมจะไม่ถามเรื่องนี้ก็ได้ แต่ขอร้องอย่าไปจากผมได้ไหม แววตาของเขาวิงวอน และหล่อนก็ใจอ่อนยวบลงได้ยังไงไม่รู้ ผมขอร้องล่ะ อย่าไปเลย หล่อนไม่ตอบ เขาปล่อยมือจากมือหล่อน และเดินออกไปที่ประตู ผมเสียใจนะกับสิ่งที่ผมทำลงไป ต่อไปมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกกับคุณ พูดจบเขาก็เดินเร็วๆออกไปข้างนอก หล่อนทรุดนั่งลงที่พื้น และซบหน้าร้องไห้ บอกตนเองไม่ถูกว่ารู้สึกยังไง แล้วร้องไห้ทำไมกัน ซันนี่ได้ยินเสียงร้องไห้ของหล่อน เสียงของหล่อนบาดลึกเข้าไปในหัวใจของเขา จนต้องรีบเดินหนีเสียงของหล่อนไปโดยเร็ว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหล่อนต้องโกรธเขามากขนาดนั้น ในเมื่อเขาทำลงไปเพราะเขาจริงใจ เขารักหล่อน รักจริงๆตั้งแต่เห็นหน้าครั้งแรกแล้ว และก็บอกตนเองว่าจะไม่ยอมปล่อยหล่อนออกไปจากชีวิตของเขาแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อาหารมื้อเย็นซันนี่ไม่ได้อยู่ทาน รจนาทำอาหารเผื่อเขา แต่เขากลับออกไปข้างนอกเสียนี่ หญิงสาวทานอาหารคนเดียวเงียบๆในห้องอาหารนั้น พออิ่มหล่อนก็จัดการล้างจาน และพาตนเองไปนั่งดูรายการทีวีต่างๆ แต่มันไม่สนุก อาจจะเพราะหล่อนดูคนเดียว หรือไม่ก็กำลังคิดถึงเขา ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหน หญิงสาวปิดโทรศัพท์ แล้วพาตนเองไปหยุดลงตรงเครื่องเปียโน หล่อนกดนิ้วลงไปแล้วจากนั้นก็นั่งลง หล่อนหากระดาษและปากกาเพื่อแต่งเพลง หล่อนเล่นโน้ตไปแต่งเพลงไปเรื่อยเฉื่อย จนกระทั่งได้ยินเสียงแตรรถที่หน้าบ้าน หญิงสาวหยุดเล่นดนตรีทั้งที่เพิ่งจะแต่งเพลงฝรั่ง ได้แค่ครึ่งเพลงเท่านั้น หล่อนเก็บกระดาษไปซ่อนเอาไว้ แล้วจึงเดินออกจากห้องรับแขกไปที่ประตูรั้วบ้าน รถของซันนี่นั่นเอง หล่อนเปิดประตูรั้วให้เขา เขาขับรถแล่นเข้ามา ชายหนุ่มก้าวลงจากรถสีหน้าของเขาดีขึ้น เมื่อพบว่าหล่อนยังไม่ได้ไปจากเขาอย่างที่คิดไว้แต่แรก ผมดีใจที่คุณยังไม่ไปจากที่นี่ เขาพูดกับหล่อนก่อนจะก้าวเร็วๆเข้าไปในบ้าน หล่อนเดินตามเขาเข้าไป ชายหนุ่มเสยผมที่ยาวรุ่ยร่ายของเขานั้นให้เข้าทรงก่อนจะหันมาสบตากับหล่อน พรุ่งนี้จะมีเพื่อนๆของผมแวะมาทานอาหารกลางวันที่นี่ คุณช่วยทำอะไรต้อนรับพวกเขาหน่อยนะ ค่ะ หล่อนรับปากโดยไม่ยอมมองหน้าเขาอีกเลย ชายหนุ่มขยับตัวนิดหนึ่งอย่างอึดอัดใจเต็มที่ เมื่ออยู่ต่อหน้าของหล่อน ช่วยเอาเหล้าให้ผมขวดสิ หล่อนเงยมองเขานิดหนึ่ง แล้วจึงทำตามที่เขาสั่ง ชายหนุ่มนั่งลงที่โซฟา หล่อนเดินถือขวดเหล้าและแก้วไปส่งให้เขา คุณต้องการอะไรอีกไหมคะ ไม่ เขาตอบก่อนจะเงยหน้ามองหล่อน คุณนั่งคุยกับผมสักพักได้ไหม เขาเอ่ยชวนหล่อน หญิงสาวมองตาสีน้ำตาลอ่อนๆของเขาก่อนจะนั่งลง คุณเชื่อไหมว่าในชีวิตของผมร่ำรวยขึ้นมาได้ยังไง หล่อนไม่ตอบเมื่อถูกถาม เพราะหล่อนไม่รู้นั่นเอง เขาเหยียดยิ้มเมื่อมองดูแก้วเหล้าในมือ ผมเคยยากจน แต่ผมก็ชอบร้องเพลง ผมหันมาเอาดีทางร้องเพลง เจอมรสุมมาทุกชนิด แต่ผมก็อดทน และพยายามมาจนยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ มีเงินมีบ้านมีรถ มีผู้หญิงมาให้เลือกไม่ซ้ำหน้า คงเพราะเงินของผมที่หว่านซื้อลงไป ผมจึงได้สิ่งเหล่านั้นมา เขาเล่าเรื่องราวของเขาให้หล่อนรับฟัง หญิงสาวนั่งฟังเงียบไม่ออกความคิดเห็นหรือถามอะไร เขามองหล่อนนิดหนึ่ง คุณล่ะ เป็นไง หล่อนกระพริบตาก่อนจะถามออกไป คุณถามฉันหรือคะ ก็ใช่น่ะสิ คุณเป็นยังไง ผมหมายถึงชีวิตน่ะ ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกค่ะ หล่อนตอบเร็ว คิ้วเรียงสวยขมวดเข้ามาหากันทันที คุณมีครอบครัวแล้วหรือยัง หล่อนเงยหน้ามองเขาเกือบทันที เขาเองก็มองหล่อนอยู่ก่อนแล้วเช่นกัน หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่น ก่อนจะก้มหน้าลงบังประกายตาบางอย่างเอาไว้ ความเงียบของหล่อนทำให้เขารู้สึกเหมือนจะทนไม่ได้ การที่หล่อนไม่ยอมพูดบางทีหล่อนอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ เขาเป็นไง ใครคะ หล่อนเงยหน้ามองเขาถามออกไปงงๆ ก็สามีคุณไง หล่อนหายงงเลยคราวนี้ ฉันไม่มีหรอกค่ะ เขาเลิกคิ้วมองหล่อนเหมือนไม่อยากจะเชื่อ จริงเหรอ จริงสิคะ ฉันไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีแบบว่าสักที เลยไม่รู้จะบอกคุณยังไง เขาหรี่ตามองหล่อน และอดยิ้มไม่ได้อย่างพึงพอใจ อย่างน้อยๆตอนนี้หล่อนก็ไม่มีใครในชีวิตล่ะ คุณชอบผู้ชายแบบไหน หล่อนมองหน้าเขาก่อนจะหันไปทางอื่นและพูดช้าๆ ต้องเป็นคนดีค่ะ ขยันทำงานทำการ ไม่ร่ำรวยก็ได้ หน้าตาใช้ได้ก็พอ ไม่ต้องถึงกับหล่อ ไม่เจ้าชู้ ไม่ดื่มของมึนเมา ไม่ติดสิ่งเสพติด และก็ไม่เล่นการพนัน หล่อนบอกเขาด้วยรอยยิ้ม เมื่อนึกถึงสิ่งที่ตนเองเคยคิดในอดีต แต่มันไม่ใช่ปัจจุบันสำหรับหล่อนอีกแล้ว ที่สำคัญ ฉันอยากจะให้เขาเป็นคนเรียบร้อยเป็นสุภาพบุรุษค่ะ หล่อนบอกกับเขามาอีกครั้งด้วยรอยยิ้ม ดวงตาชวนฝันของหล่อน ทำให้เขาต้องเม้มริมฝีปาก เพราะแต่ละอย่างที่หล่อนพูดมา เขามีเกือบจะครบหมดแล้ว และมันคงยากถ้าจะให้เลิกทำ โชคดีที่เขาไม่ติดการพนันและสิ่งเสพติด ไม่งั้นคงหมดหวังในตัวหล่อนแน่ แล้วคุณเจอหรือยังผู้ชายแบบที่ว่าน่ะ ยังเลยค่ะ เขาผ่อนลมหายใจออกมาเบาๆทันทีอย่างคลายใจ แต่คิดว่าอีกไม่นานนัก ฉันคงจะเจอเขาแน่ๆ ฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ เขาและหล่อนเลิกพูดคุยกัน เมื่อเขาบอกกับหล่อนว่าอยากจะพักผ่อน หญิงสาวเก็บขวดเหล้า หลังจากที่เขาขอตัวขึ้นห้องไปแล้ว เช้านี้เป็นเช้าออกจะวุ่นวายสำหรับรจนาอย่างยิ่ง หล่อนไปตลาดแต่เช้า และกลับมาทำอาหารเลี้ยงแขกของซันนี่ ตามที่เขาสั่งเอาไว้ กว่าอะไรต่อมีอะไรจะเสร็จก็เกือบจะห้าโมงเช้า หล่อนนั่งลงได้ครู่เดียว ก็ได้ยินเสียงรถกดแตรดังลั่นอยู่หน้าประตูรั้วบ้าน หล่อนคิดว่าพวกนั้นคงจะมากันแล้วกระมัง หญิงสาวลุกขึ้นยืนและเดินแกมวิ่งออกไปหน้าบ้าน หล่อนเปิดประตูให้รถสามสี่คันนั้นแล่นเข้ามาจอด แล้วหล่อนก็ยืนตะลึงอยู่ตรงนั้น เมื่อเห็นแต่ละคนก้าวลงมาจากรถ ผู้หญิงมีแต่สวยๆ และแต่งตัวกันเปรี้ยวจี๊ดทีเดียว รวมไปถึงการใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อมากกว่าการโชว์ผ้าเสียอีก ส่วนผู้ชายก็หล่อหลายคนเหมือนกัน ที่ไม่หล่อก็มีแต่แต่งตัวบ้าบอที่สุด เชิญในห้องรับแขกเลยค่ะ หล่อนเข้าไปเชื้อเชิญทุกคนก่อนจะนำเข้าไป มีเสียงกรี๊ดกราดตามมาจากพวกผู้หญิง และมีเสียงโห่ฮากันอย่างครื้นเครงจากพวกผู้ชาย เฮ้ นี่เธอ ซันนี่เขาอยู่ไหนนะ เมื่อพากันเข้าไปในห้องรับแขกแล้ว แต่ไม่พบซันนี่ หญิงสาวผมแดงก็เลยเอ่ยถามหล่อน อยู่ชั้นบนค่ะ เดี๋ยวก็คงลงมา หล่อนบอกก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองบันได ครู่ต่อมาก็เห็นซันนี่ก้าวลงมาจากชั้นบน สาวๆกรูกันเข้าไปหอมแก้มของเขาทันที หล่อนมองภาพเหล่านั้นด้วยหัวใจอ่อนล้า เหมือนคนหมดแรงและเจ็บปวดลึกๆในหัวใจ เขาคงไม่สนใจหล่อนหรอก ในเมื่อหล่อนไม่สวยเหมือนพวกนั้น แถมยังไม่เลิศหรูเหมือนด้วย หญิงสาวหลบเข้าในครัวเพื่อจัดอาหาร ยกอาหารจากครัวไปห้องอาหาร เมื่อใกล้เวลาทานอาหารกลางวันแล้ว ให้ผมช่วยคุณไหมครับ เสียงถามทุ้ม แต่ฟังดูนุ่มหูนั้น ทำให้หล่อนต้องหันไปมอง ผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่ง ยืนยิ้มให้หล่อนไม่ไกลนัก หญิงสาวมองเขานิ่งก่อนจะบอกว่า ไม่ต้องหรอกค่ะ ขอบคุณ เขามองแผ่นหลังบอบบางในชุดอยู่กับบ้านมีเอี้ยมรัดครึ่งตัว เหมือนแม่บ้านหรือนางซินอะไรทำนองนั้น ก็เขาคิดอยู่ว่า ถ้าลอกคราบหน้ามันๆของหล่อนออก หล่อนจะสวยสักแค่ไหนกันหนอ คุณทำงานอยู่ที่นี่หรือ เขาเอ่ยถามหล่อนเมื่อเดินเข้ามาใกล้ หล่อนหันหลังให้เขา เมื่อจัดเตรียมจานชามบนโต๊ะ ใช่ค่ะ ท่าทางซันนี่จะใช้งานคุณหนักไปนะ เขาอดเอ่ยกับหล่อนไม่ได้ ไม่หรอกค่ะ เขาเป็นเจ้านายที่ใจดีกับลูกน้องมากต่างหาก ซันนี่ไม่ใช่คนแบบนั้น และหล่อนก็ไม่ชอบให้ใครมาพูดว่าเขาต่อหน้าของหล่อนด้วย เพราะมันเท่ากับเป็นการว่าร้ายกันเกินไปนั่นเอง เจ เสียงเรียกของซันนี่นั่นเอง เมื่อเขาเดินตามหาเพื่อนหนุ่มไม่พบ เขาก็ร้องเรียกและเดินมาหาจนถึงห้องอาหาร คิ้วเข้มของเขาขมวดเข้าหากันทันที ก่อนจะกวาดตาดุๆไปยังหญิงสาวที่ทำไม่รู้ไม่ชี้อยู่นั้น หาเสียแทบแย่มาหลบอยู่นี่เอง ซันนี่พูดขึ้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจมองหน้าเขาก่อนจะยิ้ม มีอะไรหรือถึงได้มาตามหาน่ะ ลิลลี่กับเพื่อนสาวๆของเธอ เขาอยากจะให้นายไปคุยด้วย หรอ งั้นขอตัวก่อนนะครับคุณ เธอชื่อแพท ซันนี่บอกเสียเอง เจยิ้มให้ก่อนจะพูดอีกว่า ผมขอตัวก่อนนะครับคุณแพท ค่ะ เจเดินจากไปแล้ว ซันนี่ก็หันมาทางหล่อน ดวงตาของเขาเคร่งเสียจนดุ คุณคงจะมีความสุขมากสินะ ที่ได้หว่านเสน่ห์น่ะ หล่อนงงเหมือนกัน ว่าทำไมเขามาว่าหล่อนแบบนี้ ทั้งที่หล่อนไม่ได้ทำอย่างเขาว่าสักหน่อย ฉันหว่านเสน่ห์ยังไงคะ เอ้า ก็นายเจน่ะ เขาชอบคุณไม่ใช่หรอ ฉันไม่ทราบ หล่อนตอบไปทันที เพราะไม่รู้จริงๆว่าผู้ชายคนนั้นชอบหล่อนหรือไม่ ระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน นั่นน่ะเสือผู้หญิงดีๆเชียวนะ หล่อนปลายตามองเขา และก็คิดว่าผู้ชายอย่างเจไม่น่ากลัวเหมือนเขาแน่นอน เขาไม่จริงจังกับใครหรอก ฉันจะพยายามเชื่อคุณนะคะ หล่อนยิ้มเหยียดให้เขาได้เห็น ความจริงหล่อนไม่อยากจะทะเลาะกับเขาเลยจริงๆ แต่โมโหที่มีแต่สาวรุมล้อมเขา หล่อนก็เลยแกล้งเขาเสียบ้าง ทำเสร็จหรือยัง เขาถามเหมือนดุ หล่อนมองหน้าเขาก่อนจะพูดช้าๆชัดๆ เสร็จแล้วค่ะ งั้นดีเลย ผมจะได้ไปบอกพวกนั้นเข้ามาทานกันเสียที พูดจบเขาก็เดินออกไปจากห้องด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว งานเลี้ยงเพื่อนๆไม่สนุกเลยสำหรับเขา เมื่อมีผู้ชายมาสนใจในตัวของรจนา